ยิวเตรียมกำหมัดรอแล้วใช่ยิวนี่มันน่าจะแบบตามเก็บหมดอะ เพราะว่าแกล้งมันทั้งโรงเลยอะ แต่อาจจะเลี้ยงให้เหมือนยิว ดูแลตัวเองได้ <laughs> ดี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 ดิน เล็กสุด อันนั้นดูแลตัวเองได้เยอะเกินเหลือแค่ขับรถแล้วนะ <laughs> ใช่ พี่ก็จะเลี้ยงมันประมาณนั้นแหละแพลวถ้า <laughs> ใช่ต้องแข็งแกร่งครับ เราต้องให้เขาเผชิญอะไรด้วยตัวเอง จะต้องให้เขารู้ว่า การที่จะได้อะไรมามันต้องแลกกับอะไร ต้องแลกกับความซื่อสัตย์ต้องแลกกับหยาดเหงื่อ ต้องแลกกับความอดทน ต้องแลกกับ ไอ้ขวัญโทรมา ไอ้ขวัญโทรมาเนี่ย ขวัญมันโทรมา ถ้ารับราคาแน่ <laughs> มาละ โอ้ย พี่เป็นนักศึกษาที่ไหนกันแน่วันเสาร์ไปโรงเรียนเหรอคะลูก
ชื่อเด็กหญิงนิพานางสาวนิพาชนกกาจิผล มาจาก
โอ้ย
มหาวิทยาลัยสมอลายคอนแวนต์ค่ะ
หนูแล้วหนูไม่ใส่ชุดนักศึกษาหนูยังไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเลยนะคะลูก
เออ
โอเคโอเคแม่เข้าใจลูกโอเคโอเคลูกอยากใส่โอเค หนู
ขอบคุณค่ะพี่เมย์นุ่น นุ่นเห็นแม่ไหมนุ่น นุ่นมันจะมองอะไร
ไหนลูก ไหนเน
ออกเข็มขัดอ้อกแล้ว
คนช่วยแม่ ลูกไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนเลย
ยายนางยังไม่เห็นชุดนักเรียนเลยเนี่ย
เดี๋ยวตกมาคอมเมนต์อยู่
นี่ไปเรียนภาคไหนเนี่ย
ผ้าคำค่ะแม่
ดูทำดูทำดูทำนะ ดูทำนะ
จ้า โอ้โห
แหมดูทำ
ตอนท้องกินจิงโจ้เหรอ
อ๋อ อ๋ออย่าว่าได้ไหมฉันหัวใจ
จ้าจ้าแม่นุ่นก่อนจ้า
นี่ อีนางตัวดีแอบให้ตังค์แม่เหรอ
อะไร
แอบให้ตังค์ยายป้อมเหรอ
อะไรไม่ได้ยินอะไร
แอบให้ตังค์ยายป้อมเหรอ
พูดอะไรสัญญาณไม่ดี
ร้ายกาจนางนะมึงนี่
อะไรสัญญาณไม่ดี
แม่ ยายป้อมมาคุยให้ฟัง
บอกว่าเก็บให้เงียบไง
นี่เนาะมึงนี่เนาะ
บอกว่าให้เก็บให้เงียบไง
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยลูก โอ้ยจีบอมันออกมาข้างนอกกันน่ะ
อันนี้จิโบนักศึกษาค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนัว
บอกว่าอย่าเปิดสารคดีจิงโจ้ใช่ไหมตอนท้องอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยนักศึกษา
ยี่หวา อายี่หวา อ้าวอายี่หวา
มาเจอกันแล้ว
ไอ้จ้า ไอ้จ้า
โอ้ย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 จะหาโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยจะจับจะจับ
ไอ้จ้า
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้โหเจอแล้วเนี่ยเจอแล้วเนี่ย
ไอ้จ้า
เออ
เห็นแม่แล้ว
ยี่หวา
เห็นแม่แล้ว
ไอ้จ้า
หน่อยทิ้ง หน่อยทิ้งหน่อยหนูออกแขกทุกวันเลยนะบอกแม่ดิ
เออเดี๋ยวข้างหลังตบมือด้วยนะออกแขกเขาต้องตบมือด้วยนะลูก
หน่อยทิ้ง หน่อยหน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อย
ลำตีลำโทรพี่ๆดิ
ทิ้งหน่อยหน่อยนี่หน่อยทิ้งหน่อย
บอกพี่ๆดิ ไหนบอกพี่ๆก่อนบอกว่าวันนี้วาเลนไทน์
เออ
ตุ้งให้นักศึกษาได้นะคะแบบเก๊
หนูรักแม่ที่สุดในโลกเลย
นักศึกษาได้สองแดงแล้วค่ะ
วันนี้ตุ้งพี่ๆไปตุ้งวาเลนไทน์ให้นักศึกษาด้วยนะคะ
ค่ะ
มาแล้ว เดี๋ยวนั่น
มึงเอาไปเลี้ยงจัก2 วันได้ไหม
ให้มาเถอะนะวะ
มึงเอาไปดู
อ๋อ
ไปกอดหัวไปหายายนางไป เยอะย้ายย้ายย้าย
โอ้ยโอ้ย
ยาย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 นางยายนาง
ยายยาย ยาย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 อันนี้อ่ะ
ย้ายย้ายแล้ว น้องหาค่าเทอมค่ะ
เออหาค่าเทอมวาเลนไทน์หน่อยค่ะ
หาค่าเทอมอยู่ค่ะ
วันนี้ให้พี่ๆไปตุ้งให้นะโอเคไหม
โอเคค่ะแม่
ทำ
ออกเองหนูหาเงินออกรถ
เออ
ถ้ามีรถก็อยากได้ไปเรื่อยๆ
ออกรถจะได้พายี่หวามาด้วยได้
เออ
จะได้ไม่ต้อง
หาเงินออกรถค่ะ
ปวดขาในเวลานั่งห่อตัว
เออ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  โอ้ย
นั่น
เออเป็นไงล่ะลูก ไอ้ยี่หวา ไอ้ยี่หวา
ลำบาก
โอ้ยตายแล้วกระโปรงเปิดนะคะลูกน่ะ
โอ้ยดูอะ โอ้ยแม่คุณเอ้ย กินเนื้อจิงโจ้ไปนะจ้ะ เนี่ยจ้ะ
อ๋อ
เออ
เออ
โอ้ล่ะ
คือแม่มันเป็นคนที่นิ่งนะแต่ว่ามันกระโดดโลดเต้นเหมือนใครก็ดูเอาเด้อ
โอ้โห
มันเต้นจำไงเต้นจำกระโดด
เจอดำดงมากหรือเปล่าวะ
<laughs>
ฉันชื่อดำดงยุดงพงไพเนี่ยนี่ลูกดำดงยุดงพงไพเหมือนกับเจอแสง
วันนั้นก็เป็นผู้หมวดวันนั้นใส่ดำชุดตำรวจก็เป็นผู้หมวดค่ะเป็นผู้หมวดเด้งดึง
ได้ค่ะ
ผู้หมวดเด้งดึง
วันนี้เป็นนักศึกษา
อืม
เอากูอีกแม่โอ้ มึงเอาไปเถอะกูขอร้องเลยมึงเอาไป
ยี่หวา ยี่หวาเดี๋ยวได้รถมาหาแม่นะโอเคไหม
เอ๊ ได้รถแล้วไปหาแม่นุ่นไหม ฮะ หาตังค์ซื้อรถเองเลยเอา
อ่ะ
ย่า
ไม่เออพี่ตุ้งรวมไปซื้อรถจี พี่บอก
โอ้แม่นุ่นเหรอคุยกับแม่นุ่นเหรอ
ใช่
โอ้ย แม่คุณทูลกระหม่อม
สวัสดีครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนท้องขึ้นมาสวินบ่อยเลยดีด
เออ ไม่รู้มึงดื้อเธอนุ่นเลย มันดื้อจริงๆนะเว้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ว่ะ มันไม่ โอ้ย
มีจ้า วันนี้เป็นนักศึกษาวันนี้ไปร่วมตุ้งให้นักศึกษานะคะ
ถึงงานหรือยังน่ะ
ถึงแล้ว
เย้
สู้ๆนะลูกสู้
เออ
แม่ชูๆนะจ๊ะ
สู้ๆทางนู้นก็สู้ๆนะทุกคน
โอเคค่ะได้รางวัลเยอะๆนะ
คนเยอะๆได้รางวัลเยอะๆเด้อ
เออแม่ได้รางวัลเยอะๆนะ
เอา
บายบายอ้วน
โอเค บ๊ายบายเอาบ๊ายบายแม่บ๊ายบายแม่
บายเดี๋ยวหนูได้รถใหม่หนูจะไปหานะจ๊ะ
โอเค
แม่บ๊ายบายค่ะ
นี่
เฮ้ย แต่แม่ตัดให้แม่ก่อนนะว่าแม่ตัดไม่เป็น
เออเด้งดึง เด้งดึงไหมล่ะ เด้งดึงเด้งดึง มิตรภาพ32ปี ยี่หว่า8ครับ8แล้วนะ ใช่ครับวันนี้ขวัญมีงานที่ สมยศครับ คณะตายศ ตั้งแต่ เราตั้งแต่ เล็กจนโตมาคือมีความทรงจำที่คือคนที่ใจดีที่สุด ในชีวิตมี2คนคือ แบบไม่เคยแบบ ว่าไม่เคยด่าไม่เคยตีก็ มีพ่อนุ่นกับตายศพ่อฝัน ในชีวิตที่จดจำคนที่ใจดีที่สุดก็คือ2คนนี้แหละ มันกำลังรู้เรื่องแล้ว
เหยียบรองเท้าเละหมด เละหมด
ยังไง
รองเท้าจอดอยู่ดีก็เหยียบให้มันเละหมด
ยังไงวะ ฮะไอ้อ้วน
แล้วเขาจะสู้เปียก รองเท้าอยู่ดีก็เหยียบให้มันเละ
มันอยากจะเจอของจริงไง ใช่ไหม
แล้วใส่คู่ใหม่มางานฝุ่นเยอะเลยตีเปลี่ยนคู่ไหม